ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่ AI สร้างขึ้นมาให้จากการวาดของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมวหลากหลายสายพันธุ์แบบนี้ หรือจะเป็นฮิปโปน้องหมูเด้งก็สร้างได้ครับ ฟีเจอร์นี้อัปเดตให้ Samsung S24 Ultra เรียบร้อยแล้ว ใครที่อัปเดตเสร็จแล้วที่หน้ารูปถ่ายจะมีสัญลักษณ์ Galaxy AI แบบนี้ครับ กดเข้าไปเลย ด้านซ้ายจะมีขึ้นข้อความว่าแปลงภาพร่างเป็นรูปภาพครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ เสร็จแล้วให้มาเลือกขนาดและสีของปากกาครับ ซึ่งสีที่เลือกจะมีผลต่อภาพที่ gen ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มใช้ความสามารถทางศิลปินของเราเนี่ยวาดได้เลยครับ อย่างผมจะวาดหมานะครับ สาบานว่าเป็นหมาครับ วาดให้สวยแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเรากดสร้างครับ แล้วรอให้ AI ประมวลผลแป๊บหนึ่งอ้าว สร้างไม่ได้ครับ AI มองไม่เห็นว่าเป็นหมา อ๋อ ผมลืมหูครับ เดี๋ยวเติมก่อน เสร็จแล้วกดสร้างอีกทีนึง แล้วรอ gen ภาพครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เลื่อนดูเลือกได้เลยครับ จะออกมาทั้งหมด 4 ภาพ อ่ะผมเลือกตัวนี้ดูเหมือนจะน่ารักที่สุดแล้วนะครับ แล้วกด save ข้างล่างเลย ลองขยายดูก็คมชัดสวยงามดีครับ มีแสงเงาชัดเจน เดี๋ยวผมจะลองวาดฮิปโปน้องหมูเด้งขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ วาดได้สวยงามแบบนี้แล้วก็กดสร้างเลยครับ เดี๋ยวรอดูผลงาน เอ้าทำไมหันก้นมาแบบนี้ล่ะ ไหนดูตัวอื่น อ๋อ ตัวอื่นยังหันปกติครับ ตัวนี้น่าจะเหมือนน้องหมูเด้งมากที่สุดแล้ว มีเมือกเมือกเงาๆตรงนี้ครับอ้าวแต่ตรงนี้มีตาอะไรแปลกๆ ไม่เป็นไรครับ เลือกมาแล้ว จะลืมไปอัปเดตแล้วลองเล่นกันดูนะครับ